สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึก กับผมทนงขันทองประจำวันอังคารที่ สี่ กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่ ของ รัฐสังกัดหน่วยงาน USAID นะฮะหรือว่ามีชื่อเต็มว่า ยู เอส Agency for International Development ของสหรัฐโดนสั่งไม่ต้องมาทำงาน หลังจาก โดนัลด์ทรัมป์นะครับประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐไฟเขียวสั่งปิดองค์กรระหว่างประเทศนี้นะครับ ทาง สำนักข่าว รายงานว่าเจ้าหน้าที่องค์กรเพื่อการ พัฒนาระหว่างประเทศของสหรัฐหรือ USAID ถูกสั่งว่าไม่ต้องเข้าตึกทำงานในวันจันทร์ที่สำนักงานใหญ่กรุงวอชิงตันดีซี สำนักข่าว เอ พี รายงานข่าวนี้โดยอ้างเอกสารแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ USAID หลังจากที่มหาเศรษฐีอีลอน มัสก์ที่ทำงานให้กับรัฐบาลในโครงการประหยัด งบประมาณกล่าวว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ได้ตกลงกับเขาว่าสามารถปิดองค์กรดังกล่าวได้ USAID พบว่าพนักงานกว่า หกร้อย คน ระบุว่าไม่สามารถเข้าระบบคอมพิวเตอร์ขององค์กรได้ตั้งแต่ช่วงข้ามคืน ส่วนผู้ที่สามารถเข้าระบบได้กล่าวว่ามีอีเมลที่ส่งถึงพวกตนที่ระบุว่า ตามแนวทางของผู้นำองค์กรตึกสำนักงานใหญ่จะถูกปิดลง ในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ ข่าวนี้เกิดขึ้นหลังจากที่มัสก์กล่าว เช้าวันจันทร์ว่าเขาได้คุยกับประธานาธิบดีทรัมป์แล้วและว่าผู้นำสหรัฐตกลงว่าเรา สามารถปิดมันลงได้โดย USAID เป็นองค์กรอายุ หกสิบ ปีที่ทำงานด้านความช่วยเหลือ และการพัฒนา อันนี้เป็นงานที่บังหน้านะครับ ส่วนเบื้องหลัง เป็นอย่างไรเดี๋ยว เราจะได้ทราบกัน อีลอน มัสก์ กล่าวผ่านแพลตฟอร์ม X ว่าเป็น ที่เห็นได้ชัดว่ามันไม่ได้ ไม่ได้ใช้ Apple ที่มีหนอนหนึ่งตัวอยู่ข้างใน ที่เรามีอยู่ตอนนี้มันคือหนอนทั้งลูกเลยคุณจึงต้องกำจัดทั้งหมดไป มันเกินไปกว่าที่จะแก้ไขได้ เรากำลังปิดมันลงนี่คือสิ่งที่อีลอน มัสก์กล่าว USAID เป็นที่หมายตาของผู้ต้องการตัด ลดงบประมาณประมาณ มาระยะหนึ่งแล้วองค์กรนี้ดูแลเรื่องโครงการพัฒนา งานด้านความมั่นคงและ ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในประเทศต่างๆรวมแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศ ประธานาธิบดีทรัมป์อีลอน มัสก์ตลอดจนนักการเมืองจากริพับลิกันในสภา ยังได้เคยวิจารณ์การทำงานของ USAID ว่าส่งเสริมงานที่มีแนวคิดเสรีนิยม แต่ที่ไม่ได้พูดลึกไปกว่านั้นก็คืองานของ USAID ก็มุ่งไปที่เปลี่ยนแปลงระบบการปกครองนะครับเข้าไปแทรกแซงการเมือง ของประเทศต่างๆรวมทั้งมีบทบาท ในการส่งเสริมเรื่องอาวุธชีวภาพอีกด้วยซึ่งอีลอน มัสก์เป็นผู้นำเรื่องนี้มาเปิดเผย สำนักข่าว เอ พี อ้างแหล่งข่าวที่เป็นอดีตเจ้าหน้าที่สหรัฐรายหนึ่งและเจ้าหน้าที่ปัจจุบันอีกรายหนึ่งซึ่งบอกว่าในช่วงสุดสัปดาห์ รัฐบาลทรัมป์สั่งพักงานเจ้าหน้าที่สูงสุดด้านความปลอดภัยของ ยูเอส เอ ไอ ดี สองราย หลังจากที่พวกเขาไม่ส่งมอบข้อมูลชั้นความลับในพื้นที่หวงห้าม ให้กับคณะทำงานตรวจสอบรัฐบาลของอีลอน มัสก์ ทั้งนี้เว็บไซต์ของ ยู เอส เอ ไอ ดี หายไปจากอินเทอร์เน็ตในวันเสาร์โดยไม่มีคำอธิบายทรัมป์บอกกับผู้สื่อข่าวคืนวันอาทิตย์ว่าองค์กรดังกล่าว บริหารงานโดยคนบ้าหัวรุนแรงและว่าเราจะเอาพวกเขาออกไป รัฐบาลอเมริกันภายใต้ทรัมป์ได้ใช้มาตรการระงับความช่วยเหลือต่างชาติครั้งใหญ่ และปิดโครงการจำนวนมากของ ยู เอส เอ ไอ ดี ส่งผลให้หน่วยงานที่ทำงานรูปแบบเดียวกันต้องปลดคนออกจากงานหรือพัก งานจำนวนมาก ในวันอาทิตย์สวเอลิซาเบธวอร์เรนจากพรรคเดโมแครต โพสต์ข้อความที่กล่าวว่าทรัมป์ได้อนุญาตให้มัสก์เข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลของผู้อื่น และให้หยุดส่งเงินงบประมาณรัฐ เธอกล่าวว่าเราต้องทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อต่อต้านและปกป้องคนจากอันตราย ขณะเดียวกันมาร์ค รูบิโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐบอกกับผู้สื่อข่าวในวันจันทร์ว่า ในเวลานี้ตนดำรงตำแหน่งรักษาการผู้อำนวยการ ยู เอส เอ ไอ ดี แล้ว และ ได้ จ่ายหน้าที่ความรับผิดชอบของหน่วยงานนี้ให้กับเจ้าหน้าที่บางรายด้วย พร้อมย้ำว่าเป้าหมายของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คือการดำเนิน แผนการความช่วยเหลือไปยังประเทศ ของสหรัฐให้เป็น ไปในทิศทางเดียวกันกับผลประโยชน์ของประเทศ อีลอน มัสก์นะครับ ซี อี โอ ของ Tesla และ SpaceX และเป็นพันธมิตรของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ เป็นที่ปรึกษาของทรัมป์และเป็นผู้ที่ให้เงินสนับสนุนทรัมป์เกือบหมื่นล้านบาทนะครับในการรณรงค์หาเสียงการเลือกตั้งประธานาธิบดีในช่วงที่ผ่านมา ในปัจจุบันเขาเข้ามา ดูแลโครงการที่จะช่วยลดการใช้จ่าย ของรัฐบาลกลางของสหรัฐที่ฟุ่มเฟือยนะครับมีคอร์รัปชัน อีลอน มัสก์เอาจริงเอาจังมาก โดยหน่วยงานที่เขาตั้งขึ้นมานะครับเรียกว่า Department of Government Efficiency หรือชื่อย่อว่า ดอดจ์ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ตั้งขึ้นมาเป็นพิเศษไม่จำเป็นที่จะต้องผ่านการ ตรวจสอบจาก วุฒิสภา มัสก์เปิดเผยว่า ยู เอส เอ ไอ ดี เป็นองค์กร อาชญากรที่ให้ทุนสนับสนุนการวิจัยอาวุธชีวภาพรวมถึงโครงการที่ถูกกล่าวหาว่า นำไปสู่การเกิดขึ้นของโควิด สิบเก้า ด้วย มหาเศรษฐีด้านเทคโนโลยีรายนี้ตอบกลับโพสต์บน X ที่กล่าวหาว่า กองทุนของ ยู เอส เอ ไอ ดี ถูกใช้เพื่อสนับสนุนการวิจัยเกี่ยวกับโคโรนาไวรัสที่สถาบัน ไวรัสวิทยาอู่ฮั่นในประเทศจีนซึ่งอาจนำไปสู่การเกิดขึ้นของโควิด สิบ เก้า คุณรู้หรือไม่ว่า ยูเอส เอ ใช้เงินภาษีของคุณสนับสนุนการวิจัยอาวุธชีวภาพรวมถึงโควิด สิบเก้า ซึ่งฆ่าชีวิตผู้คนไปหลายล้านคน มัสระบุโดยไม่ได้อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อกล่าวหา แต่โพสต์ที่เขาตอบ กลับระบุว่าการหลอกลวงของ ซี ไอ เอ เกี่ยวกับต้นกำเนิดของโควิด สิบเก้า นั้น ชัดเจนมากขึ้นเมื่อพิจารณาถึงประวัติศาสตร์อันยาวนานของ ยูเอส เอ ในการทำหน้าที่เป็นองค์กรหน้าฉากของ ซี ไอ เอ ยู เอส เอ เป็นองค์กรอาชญากรรมมัสเขียนในโพสต์ต่อๆมาเพื่อตอบกลับวิดีโอเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมของ ยู เอส เอ ที่ถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับการเซ็นเซอร์อินเทอร์เน็ตและงานนอกกฎหมายของ ซี ไอ เอ สำหรับ Eco Health Alliance ซึ่งเป็นองค์กร ที่ไม่แสวงหาผลกำไรที่ตั้งอยู่ในสหรัฐตกอยู่ท่ามกลางความขัดแย้ง เนื่องมาจากงานที่ทำกับสถาบันไวรัสวิทยาอู่ฮั่นโดยองค์กรปฏิเสธว่างานของตน เกี่ยวข้องกับงานวิจัยเพิ่มเติมประสิทธิภาพการทำงาน แต่ในเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วนะครับ กระทรวงสาธารณสุขและบริหารมนุษย์ของสหรัฐได้ระงับเงินทุนของรัฐบาลกลางทั้งหมด ที่มอบให้กับ Eco Health Alliance โดยอ้างถึงความกังวลเกี่ยวกับการกำกับดูแล การทดลองที่มีความเสี่ยงสูงขององค์กรและการไม่รายงานกิจกรรมการวิจัยอย่าง ทันท่วงที Eco Health Alliance ก็เป็น องค์กร เอ็น จี โอ ที่มีส่วนร่วมนะครับในการ สร้างหรือว่าส่งเสริม โควิด สิบเก้า นะครับโดยเป็นตัวเชื่อม กับทางด้าน สถาบัน วิจัย ไวรัส ที่เมืองอู่ฮั่นของประเทศจีนนะครับโดย หน่วยงานหลักก็คือกระทรวงสาธารณสุขและ บริการมนุษย์ของสหรัฐภายใต้ ดอกเตอร์แอนโทนี ฟาวซี ซึ่งเป็นผู้ที่ถือได้ว่า ดูแลนะครับ กำกับเรื่อง อาวุธชีวภาพนี้ซะทีเดียว ตอนนี้เขาออกจากตำแหน่งแล้ว แต่ว่า อดีตประธานาธิบดีโจไบเดน ได้ออกคำสั่งของฝ่ายบริหารเพื่อ ยกโทษให้แอนโทนี ฟาวซีทุกอย่าง ย้อนไปถึงปี สองพันสิบสี่ ด้วยซ้ำนะครับ ทั้งๆที่ดอกเตอร์แอนโทนี ฟาวซียังไม่ได้ถูกฟ้องร้องว่าเกี่ยวข้องกับการ สร้างอาวุธชีวภาพอย่างไรแต่ว่า ได้รับการ อภัยโทษไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับและมีที่มาที่ไป ว่าโควิด สิบเก้า นี่เป็นอาวุธชีวภาพ ที่ทาง สหรัฐอเมริกานะครับสร้างขึ้นมา แล้วไปพยายามนะครับเอาสถาบันไวรัสวิทยาอู่ฮั่นของจีนเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย นะครับ ผ่านหน่วยงานองค์กรที่เรียกว่า Eco Health Alliance ต่อไปกลุ่มพวกนี้คงจะต้องถูกลงโทษอย่างรุนแรงเลยทีเดียวเพราะว่าทำให้ โลกเราต้องปิดตัวต้องทำให้ผู้คน ต้องฉีดไวฉีดวัคซีนนะครับที่มีอันตรายต่อร่างกายและทำให้ผู้คนต้องบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากหลายล้านคนเลยทีเดียว ข่าวต่อไปรายงานว่าขณะที่ ซี ไอ เอ เชื่อว่ามีความเป็นไปได้มากกว่าที่โควิดจะมาจากการรั่วไหลในห้องแลบมากกว่ามาจากแหล่งธรรมชาติ ตามที่โฆษกของหน่วยงานกล่าวเมื่อเดือนที่แล้ว หลังจากยืนยันให้จอห์น เรดคลิฟดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ ซี ไอ เอ คนใหม่ เรดคลิฟนะครับผู้ได้รับเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ ซี ไอ เอ โดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เป็นผู้สนับสนุนทฤษฎีการรั่วไหลของห้องปฏิบัติ การอย่างเปิดเผยโดยเรียกโดยเรียกทฤษฎีนี้ว่าทฤษฎีเดียวที่ได้รับการสนับสนุนจากวิทยาศาสตร์ข่าวกรอง และสามัญสำนึกหลังจากการยืนยันเรดคลิฟยังกล่าวอีกว่าการประเมินต้นกำเนิดของโควิด สิบเก้า ของ ซี ไอ เอ จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในวันแรกสำหรับผม สำหรับ USAID มีประวัติการให้ทุนสนับสนุนโครงการด้านสุขภาพระดับโลกมากมายรวมถึงโครงการ Predict ซึ่งมุ่งเป้าเพื่อระบุไวรัสที่มีศักยภาพในการแพร่ระบาด การดำเนินการตั้งแต่ปี สองพันเก้า ถึง สองพันยี่สิบ โดยร่วมมือกับ Eco Health Alliance ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด USAID เปิดตัวโครงการติดตามผลมูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ที่เรียกว่า Discovery and Exploration of Emerging Pathogens Viral Zoonosis แต่โครงการดังกล่าวถูกปิดตัวก่อนกำหนด ในปี สองพันยี่สิบสาม ด้านรัสเซียแสดงความกังวลเกี่ยวกับห้องปฏิบัติการ วิจัยทางชีววิทยาที่ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงกลาโหมและหน่วยงานอื่นๆของสหรัฐทั่วโลกโดยเฉพาะในยูเครนและประเทศอื่นๆใกล้พรมแดน โดยกล่าวหาว่าห้องปฏิบัติการเหล่านี้มีส่วน เกี่ยวข้องกับการวิจัยอาวุธชีวภาพ การรายงานเกี่ยวกับกิจการ หรือว่ากิจกรรมนะครับของห้องปฏิบัติการ ชีวภาพของสหรัฐเป็นหนึ่งในลำดับความสำคัญหลัก ของพลโทอิกอร์คิริคอฟ เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองทัพรัสเซียเกี่ยวกับอันตรายจากอาวุธทำลายล้างสูง ซึ่งเขาถูกลอบสังหารพร้อมกับผู้ช่วยของเขาในกรุงมอสโก เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับในการโจมตีด้วยระเบิดที่อ้างว่าได้รับคำสั่ง จากเคียฟใน รายงานล่าสุดกระทรวงกลาโหมของรัสเซียได้ดึงความสนใจ ไปที่การโอนโครงการที่ยังไม่เสร็จสิ้นของยูเครนไปยัง ประเทศต่างๆในยุคหลังสหภาพโซเวียตและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงกล่าวว่าแอฟริกากลายเป็นจุดสนใจของรัฐบาลสหรัฐซึ่งมองว่าภูมิภาคนี้เป็นแหล่งกักเก็บเชื้อโรคอันตราย ตามธรรมชาติที่ไม่จำกัดและเป็นพื้นที่ทดสอบสำหรับการศึกษาทางการแพทย์ ในเชิงทดลอง ขณะที่กระทรวงกลาโหมของสหรัฐยอมรับว่าการให้การสนับสนุนห้องปฏิบัติการในยูเครน แต่ยืนกรานว่าความพยายามเหล่านี้มุ่งเน้นไปที่การป้องกันการระบาดของ โรคติดเชื้อและการพัฒนาวัคซีน และห้องปฏิบัติการเหล่านี้ เป็นของ และดำเนินการโดยประเทศที่เกี่ยวข้องไม่ใช่ของสหรัฐ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตะวันตกปฏิเสธการสืบสวนของมอสโกอย่างต่อเนื่อง โดยอ้างว่าเป็นข้อมูลเท็จที่มุ่งเป้าไปที่การทำลายความน่าเชื่อถือของแผนงาน ด้านสาธารณสุขที่ถูกต้องตามกฎหมาย อย่างไรก็ตามมอสโกและปักกิ่งได้เรียกร้องให้สหรัฐเปิดเผยข้อมูลที่ชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับกิจกรรมทางการทหารทางชีวภาพเมื่อปีที่แล้วทั้งสองประเทศตกลงที่จะร่วมมือกันต่อต้านภัยคุกคาม ต่อความมั่นคงทางชีวภาพรวมถึงส่งเสริม ด้านอนุสัญญาอาวุธชีวภาพและพิษ ทางเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวนะครับยืนยันว่าอภิมหาเศรษฐีอีลอน มัสก์ เข้ามาช่วยงานประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในฐานะลูกจ้างพิเศษ ของรัฐบาล คำยืนยันดังกล่าวในวันจันทร์ที่ผ่านมาจากเจ้าหน้าที่ที่ไม่สามารถเปิดเผยชื่อได้นะครับ เป็นการตอกย้ำบทบาท ที่โดดเด่นแต่ว่ายังเป็นที่ถกเถียงกันของอีลอน มัสก์ ในรัฐบาลสหรัฐว่ามีอำนาจหรือว่าหน้าที่จริงๆหรือไม่ พร้อมกับนี้นะครับ ก็มีการเลี่ยงการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัว ของอีลอน มัสก์ว่ามีทรัพย์สินเท่าใดนะครับ ซึ่งการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวนี้เป็นข้อบังคับที่ใช้กับเจ้าหน้าที่ และลูกจ้างของรัฐบาลกลางทั่วๆไป เจ้าหน้าที่คนดังกล่าวยังบอกด้วยว่าอีลอน มัสก์มีอีเมลของรัฐบาล สหรัฐและพื้นที่สำนักงานในทำเนียบขาว เพื่อใช้งานอีกด้วย หลังจากได้ชัยชนะในการเลือกตั้งประธานาธิบดีของทรัมป์ มัสก์ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ได้รับอำนาจแบบกว้างๆจากผู้นำสหรัฐคนปัจจุบันในการลดขนาดของรัฐบาลกลาง โดยทำหน้าที่ดูแลหน่วยงานใหม่ที่ชื่อว่า Department of Government Efficiency ซึ่งเพิ่งได้รับไฟเขียวให้เข้าถึงระบบการจ่ายเงินที่มีเป็นส่วน งานที่มีความอ่อนไหวต่อกระทรวงการคลังของ สหรัฐ ก่อนหน้าที่จะเข้ามาทำงาน อีลอน มัสก์ประกาศว่าเขาต้องการลดการใช้จ่าย ของรัฐบาลกลางไปสองล้านล้านเหรียญนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับมีรายงานในช่วง ปลายอาทิตย์ที่ผ่านมาว่าทีมงานของอีลอน มัสก์บุกเข้าไปในกระทรวงการคลัง เพื่อจะเข้าถึงระบบชำระเงินเพราะว่ากระทรวงการคลังมีหน้าที่ เบิกจ่ายเงินงบประมาณแผ่นดิน จำนวนหกล้านล้านกว่าเหรียญทุกๆปี ปรากฏ ว่าถูกต่อต้านและก็ถูกขัดขืนจากพนักงานที่ดูแลระบบอยู่ ต้องใช้กำลังภายในกันเลยทีเดียวนะครับรวมทั้งหลังจากนั้นก็มีการปลดเจ้าหน้าที่ระดับสูง หรือว่าปลัดกระทรวงของ ทางด้านการคลังนะครับของสหรัฐออกจาก ตำแหน่งเพื่อว่าทีมงานของอีลอน มัสก์จะเข้าไปตรวจสอบ เส้นสายการ ใช้จ่ายของกระทรวงการคลังซึ่งปรากฏว่า ไม่เคยปฏิเสธคำขอในการเบิกเงินเลยนะครับนี่คือสิ่งที่อีลอน มัสก์บอก การเบิกจ่ายของกระทรวงการคลัง จ่ายให้กับกลุ่มก่อการร้ายอีกด้วยนะครับ สหรัฐอเมริกามีส่วนร่วมนะครับ ในการเลี้ยงดูพวกกลุ่มก่อการร้ายต่างๆเพื่อที่จะใช้งานในการ ก่อความไม่สงบโดยเฉพาะยิ่งในพื้นที่ตะวันออกกลางนะครับในช่วงที่ผ่านมา เรื่องนี้ไม่ได้เป็นความลับแต่ประการใดที่กลุ่มอัลเคดาไอซิส หรือกลุ่มติดอาวุธนะครับในตะวันออกกลางที่ ทั่วโลกรู้กันดีว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายได้รับการสนับสนุนจาก ซี ไอ เอ หรือว่าหน่วยงานของรัฐบาลของสหรัฐ โดยตรงนะครับ เบิกเงินจ่ายจากกระทรวงการคลังของสหรัฐ บางส่วนหรือว่าส่วนหนึ่งหรืออาจจะเป็นส่วนใหญ่ก็ได้ ส่วนพรรคเดโมแครตแสดงความ กังวลใจว่าอีลอน มัสก์จะทำการรวบอำนาจรัฐบาลกลางไว้เองและดำเนินการต่างๆโดยไม่ต้องรับผิดชอบอะไร ทั้งยังอาจทำการบางอย่างที่ผิดกฎหมายได้ ปกติแล้วลูกจ้างพิเศษของรัฐบาลกลางสหรัฐคือผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งให้ทำงานสูงสุดไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ วัน และในกรณีของมัสก์นั้นยังไม่มีความชัดเจนว่าจะมีการบังคับใช้ กฎปฏิบัติ มาตรฐานด้านข้อตกลงด้านจริยธรรมและการเปิดเผยข้อมูล ทางการเงินกับอภิมหาเศรษฐีรายนี้ ที่เป็นเจ้าของธุรกิจ SpaceX ซึ่งทำสัญญามูลค่าหลายหมื่นล้านดอลลาร์กับ รัฐบาลสหรัฐหรือไม่ เจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวกล่าวว่า มัสไม่ได้รับเงินค่าจ้างสำหรับการทำหน้าที่ นี้ขณะที่เมื่อพิจารณาแนวทางปฏิบัติของรัฐบาลแล้ว เจ้าของธุรกิจรถยนต์เทสลาสื่อ Social X และ SpaceX ไม่น่าจะต้องยื่นเอกสารรายงานเปิดเผยสารภาพทางการเงินต่อสาธารณะแต่ประการใด เมื่อวันอาทิตย์ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ส่งสัญญาณความเห็นชอบต่อการทำงานของมัสก์ด้วยการกล่าวว่าตนคิดว่าอภิมหาเศรษฐีรายนี้ทำงานได้ดีเป็นคนลดต้นทุนตัวฉกาจคนหนึ่ง และว่าบางทีเราไม่ได้เห็นพ้องต้องกันและเราก็ไม่ได้ทำตามใจเขาเสมอแต่ผมคิดว่าเขาทำงานได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียวสำหรับนี้รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดพอดีติดตามรายการนี้ได้ทุกวันรวมทั้งอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจาก IMCTNEWS สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ